ทุกคน คงไม่รู้จักผมสินะครับว่าผมเป็นใคร ผมได้เดินทางไปหลายประเทศหลายนานาชาติ เพื่อพิสูจน์สิ่งลี้ลับในโลกใบนี้ ผมผ่านเรื่องราว มากมายจนนับไม่ถ้วน ชื่อของผมก็คือ คุณครูอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์โคนาตะ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติและในวันนี้ ผมจะให้ทุกคนได้ดูการงานของผมนะครับว่าผมทำอย่างไร ในการล่าท้าผี มาครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่ามีความคล้ายคลึงกับ Phasmophobia แต่ที่เห็นภาพภาพเกมนี้ก็คือ Roblox ครับผม นะ
อืมเกมขนาดนี้
ใช่ดู Roblox นะทุกคน
อ๋อไอ้ด่านนี้เคยเล่นนี่หว่า
เอาล่ะทุกคนพวกเราควรจะแยกย้ายกัน
เย่ทำเหี้ยอะไร
เพื่อตามหาสิ่ง ผิดปกติภายในบ้านหลังนี้
โดยจัดการเรื่องชั้นบนเองเพื่ออาจจะไม่มีใครมาวิ่งตัดหน้าเหมือนรอบที่ผ่านๆมา
ในเกมนี้ผมก็
ผีเล่นไฟแล้วอ่ะ
เรียกได้ว่ามีทีมงานนะครับ
ผีเล่นไฟแล้วอ่ะ
ไหนวะ
ทุกคนที่ผมไม่ได้อัดไว้ โอ้ยแม่งวิ่งผ่านหน้าจนได้โอ้ย
ไอ้นี่
มีผู้ประสบพบเจอ สิ่งเหนือธรรมชาติแล้วครับ
ว้าว เวนแล้วมันอะไรกันแล้วนี่มันอะไร
แล้วมันอยู่ไหนวะ
เอาละ เปิดไฟข้างล่าง
โอ้โห sanity น่าจะ drop อยู่พอตัวเลยนี่วิ่งผ่านหน้าแก
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
นี่ไงอยู่ข้างล่างไงเนี่ย
ควันภาวาเลยนี่
เอา
ห้องนี้เก้าองศาไม่มีอะไรผิดปกติ
ไหนไปด้วยกัน
วิ่งผ่านหน้าที่ควันภาวาเลยนี่
ไปไหน อยู่ไหนกัน
อยู่ชั้นสอง
เรียก
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
จ้า
แยกย้ายทำไม
หาห้องที่มีอุณหภูมิ
ไปด้วยกันโอ้ยแยกย้ายทำไมวะ
เพื่อหาห้องได้อย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวก็ตายดอกแมง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ห้องนี้ไม่มีห้องบันทึกเพลงไม่มีห้องดนตรี
โอ้โห ห้องเดิมปะเนี่ยมาห้องเดิมปะเนี่ย มีเสียงเอฟเฟกต์
เอาล่ะผมเกลียดซาวอย่างนี้จริงๆเจ็ดหนึ่งเอ้ยชั้นบนห้องแรก
ลืมเปิดไฟ ไหนมาทางขึ้นเฮ้ยมีเสียงน้ำ dirty
นี่มันอยู่ชั้นบนห้องแรกเปิดไฟก่อน
dirty water น้ำสกปรก
ไหนวะทัดอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้
เนี่ยมันอยู่ระดับหนึ่งสี่
นี่สองติดติดละติดติดละ
เฮ้ยห้องนี้วะเนี่ย อ้าวอยู่ไหนเนี่ยทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่ติดลบอุณหภูมิยังไม่ติดลบเลย
แต่ถามไหมถามก่อนได้ไหม
ถามเลยถามเลยเดี๋ยวปิดไฟให้
นี่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับทุกคน สิ่งผิดปกติในบ้านหลังนี้ตรงนี้ครับ
วาง เอา
น้ำโคลน
ไฟโอ้นึกว่าไฟโดนตัด ตกใจหมด มันไม่ขึ้น freezing อ่ะ
มีคนถามแล้วว่า Are you here
อ้าว
นี่แค่ทางขึ้น
คุณเอมครับฝากช่วยไปสับคัดเอาที
ทับตรงไหนวะเนี่ยไม่รู้อ่ะ
ไม่ตอบ มันไม่ตอบอ่ะ
อะไรวะ
พิมพ์ถูกหรือเปล่า
คัดเอาไฟตรงไหนวะเนี่ย
เราพิมพ์ where are you ดู
อยู่
อ้าวไม่ดอกซับคัดเอานี่หว่า
ใครมีแว่น มีแว่น Ghost Orb บ้าง
อุ้ย สามสิบหก อายุสามสิบหก
มันบอกว่า
โอเค
เออมัน
Spirit Box มีแล้วหนึ่ง
เออ Spirit Box จัดไปวะ
เรามี crucifix อยู่ตรงหน้าประตูอุ่นใจได้เลย
คุณใจเฮีย ห้องนี้คุณคุณมาทัดกูจำห้องนี้ได้เฮียกูจำห้องนี้ได้
จำจำห้องนี้ได้ไว้ตำนาน
กูจำห้องนี้ได้
ขึ้นสอง
เราเคยขึ้นตรงนี้
โอ้ยไฟดับไฟดับ
มันเหมือนกับฟาสโมแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยเฉพาะไอ้ห้องตรงนี้ ห้องเอาไว้ล่อตีนผีอย่างดี
เอาละตั้งกล้อง ตั้งกล้องดู Ghost Orb เฮ้ยกี่วะ
ถามมาเลย ถามมา
เดี๋ยวจีให้
กี่กี่
ห้าห้า
ห้าห้าเฮ้ย
ห้า
หนีหนี
พวกเรา
เอ้า
เอาเฮ้ย crucifix หาย
เกมนี้มาดีทุกคนออกจากบ้านเร็ว
ไม่นะ crucifix หายไปไม่ได้ไงมันกิน crucifix ไปก่อนแล้วเลย
ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับพวกเราได้ เบาะแสที่ทำให้ค้นพบตัวตนของผีตนนี้
แย่มากเลย
มาเรามาเลือกก่อนเลยดีกว่า
มาวะอย่างแรกก็คือ
ตอบ Spirit Box
ใช่ Spirit Box
E Spirit Box อี
ครับ
เอ็ม เอฟ ห้ามีแค่จินจิน
คือ
อ่า
เกมนี้ผมจะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่ามี
โอนิ
Spirit
หลายคนอาจจะเคยดูเกม Phasmophobia มานะครับก็น่าจะรู้กันดีครับเกมนี้คล้ายคลึงกันมาก
มีจินกับ มีจินกับโอนิมีจินกับโอนิ
อ่ะมี Spirit Box กับอะไรนะ
สปิริต
กับ
จินต้องการจินต้องการไอ้ orb เราขาด orb ถ้าเป็นจินแต่ถ้าเป็น
อี เอ็ม เอฟ เวลห้า จิน กูวางกล้องไว้แล้วกูวางกล้องไว้ในบ้านแล้วเปิดดูกล้องเลย
เดี๋ยวดู
กล้องแอบถ่าย
หนังสือ
ดูสิ
หนังสือหนังสือเรายังไม่มีหนังเรายังไปวางหนังสือก่อน
มีออฟไหม
กดออฟไปเป็นแบบไหนวะ
ไหนขอดูขอดูหน่อยเป็นแบบขาวๆอ่ะ
เนาะจริงละเอาดู
ไหนไหนไหน นี่ครับทุกคน
ไม่เห็นนะกูว่ากูไม่เห็นนะมองไม่เห็น
Ghost Orb เงียบกริบ
เงียบเก็บไปเลย
เออไม่มีไม่เห็นขึ้นเลย
แต่มันพูดอะมันพูดแล้วเว้ยเดี๋ยว
ฝาก คนฝากเข้ามาหน่อยเดี๋ยวจะจัดการเรื่องหนังสือเองถ้าหนังสือเขียนก็ใช่แหละหนังสือเขียนก็ต้องเป็นโอนิแน่นอน
อืมโอเค ยังไม่มี Ghost Orb นะ ไปเลยไปเลยพวกเรา
ไปไป เดี๋ยวนำเลยเดี๋ยวพวกกูนำตามเลยทัด
กำลังตามวิ่ง
นี่แหละ กูหน้าที่คุณครูอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ Konata จะนำทุกคนไปที่ห้อง ที่มีวิญญาณร้ายสิงอยู่
อย่าโดนหลอกคนแรกนะกูกูชอบตายคนแรกตลอดไม่รู้เป็นไร
นี่ครับทุกคน
มาตอนนี้เราก็ถึงเวลาส่อง orb แล้วปิดไฟหน่อย
ในเวลาปิดไฟแล้วก็ท่องคาถาที่เราเตรียมกันมา เป็นไงบ้าง
รอออฟขึ้น เราดูแค่ ดูแค่ว่ามีจะออฟขึ้นไหมถ้าออฟขึ้นก็แปลว่าเป็นจินแต่ถ้าไอ้นี่หนังสือเขียนก็เป็นโอนิทันที
นั่นแหละครับ
แล้วต้องบอกไหมว่า write write a book อะต้องบอกไหม
รอไหมล่ะลองเขียนบอก
เดี๋ยวไปเอาของมาก่อน
ข้าขอตัว เดินออกไปสูดอากาศสักนิดนึง
แล้วก็
รู้สึกอากาศข้างในนี้มัน ช่างอึมครึมจริงๆ
ทิ้งให้ท่านไว้คนเดียว เอ้ย
อ้าวโอเคเขียนหนังสือต่อหน้าฉันไปดีกว่า
ไหนมันเขียนมาแล้วเอาหนังสือมาด้วยเอาหนังสือมาด้วยเอาหนังสือมาด้วย
ไปเอาเองเถิด
กูมาแล้วกูมาแล้ว
มีโอนี้ไปโอนี้
กูคือคุณครูอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ไม่พูดไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เราต้องให้ให้เนไปเอาคนเดียวถ้าเราเอาเอาหลายคนเราจะโดนล่าได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวยืนเฝ้าให้
โอเค
เดี๋ยวยืน
มาละมาละมาละ
โอเค รับกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ทุกคนครับ
Come on guys
ได้โอนี้แล้ว
let's go let's go
โอเควะ
เพื่อน
ผมได้นำสิ่งที่เรียกว่า สิ่ง
เขียนต่อหน้าด้วยดีจังเลย
ไหนวะ
โหนี่นะ
วางบนโต๊ะสิ
เขียนว่าอะไร
หายไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ยโอเค
พี่บอกอายอายคำพูดตัวเองว่ะไม่เอาลบดีกว่า
แต่มันเขียนอยู่นะ มันเขียนเป็นแบบลายลายยักยักยักอะไรไม่รู้ ตอบโอนี้ครับทุกคน เกมนี้
ไปครับ
รู้สึกว่าจะง่ายมากนะครับสำหรับทีมงานของเรามีคุณภาพจริงๆนะส่วนผมก็ไม่ทำอะไรเลยเอาละทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางไปสถานที่ต่อไป เพื่อมุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลร้าง
อ้าว
ที่เขา จ้างเรามา
ที่เราไม่เคยไป
เออเน็ตหลุด <laughs>
ที่หายอะไรเงี้ย มีบุคคลสูญหายวะ
ไม่เป็นไรต่อใหม่ได้ อย่าเพิ่งกด
กดไปแล้ว กดตอนหลุด
โน
โอ
ไม่ได้เงิน
้
โอ้โหโอนี้ว่ะโอ้
กูได้แปดสิบ
แต่ที่
บ้าจริง <laughs> และในที่สุดพวกเราก็มาถึง ที่ที่ว่าเฮี้ยน ที่ที่ว่ามีศพ มากกว่าร้อยศพอยู่ที่นี่ ซึ่งวันนี้ผม คนเดิม อาจารย์เออไม่สิคุณครูอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ konata ผู้นี้ จะมาพิสูจน์เรื่องลี้ลับให้ทุกคนได้ดู ในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ ก่อนอื่นครับทุกคน ผมจะถือกล้อง แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์เพื่อสำรวจ
อุ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ความเฮี้ยนมันระหึกระหือ
ตอนรับได้ดีมาก
มาข้างนอกโรงพยาบาลเลยอย่างนั้นเลย
เปิดประตูสองบานไว้เลย
ช่างกล้า นะครับผม ทีมงานของพวกเรา ได้เวลาตรวจสอบ
ชาร์จชาร์จ เราต้องชาร์จแบบ พับจี
โอเคเราจะเดินไปยังไงกันดีเนี่ย ซ้ายขวาไหม
ที่จริงเธอที่จริงเธอมองมีคนเดียวก็พอมั้งเดี๋ยวไปหอบไอ้นี่เป็น
มันหายากอะดิ
โกด Google
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยดุมากว่ะผีมันปิดประตูใส่หน้าเลยว่ะจะเดินกลับมันก็ปิดทั้งสี่บานเลย
เอาคุณโคนาตะ
อุณหภูมิห้องนี้อยู่ที่
อ้าว quest ขึ้น
เก้าองศา
Ghost Event ใช่หรือไม่ไม่ใช่ อี เอ็ม เอฟ
ไม่ใช่
หืมใครใคร จี อี เอ็ม เอฟ ได้
ไหนเก็บได้เหรอ อีเมลอะ
มีคน จี อี เอ็ม เอฟ โดน
โดนอยู่วะ
มันขึ้น อี เอ็ม เอฟ
ฮะ
บ้านะ
แสดงว่าอยู่ใกล้แสดงว่าตรงที่ผ่านมาก็ต้องเจอสิ
ทำไมไม่มีเสียงตีดตีดตีดนะ
แสดงว่า G ได้แค่เสี้ยววิหนึ่งอะ แถวแถวแถวไหนอะ
เกิดอะไรขึ้นกันนะ หรือสถานที่แห่งนี้ จะมีสิ่งลี้ลับอยู่อยู่จริงๆอะไรของกูเนี่ย
เกมจีได้ในตรงไหนวะเนี่ย
ไปไหนดีวะพวกเรา จะไปแถวนี้กันไหม
ไม่มีที่เปิดไฟเลยนี่วะ
อันนี้เปิดออฟค้างเลยเนี่ยเผื่อออฟมันจะลอยแถวๆนี้
เนี่ยเปิดละ แปดองศา
ไม่มี
โหห้องมันแบบ
นี่เป็น
บ้าสิ
เฮ้ย
ไป ออกมาวะไม่มี ประตูสู่ห้องโถงหลัก
ตรงกลาง
ด้านนอก
แต่มีคน จี เอฟ เอฟ โดนอ่ะหมายความว่าไง
ไม่รู้ว่ะอาจจะผ่านๆหรือเปล่า
กูว่าถือ จี เอ็ม เอส เว้ยแต่ไม่ได้เสียงตีตีตีคืออะไรวะ
แปดองศาที่นี่ไม่มีอะไร
อยู่ในกัน
นี่ไงมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องโถงกลาง
เออไปไป
ไปไหนกัน
ตรงตามตามแนวหน้าไป
ฮึม
อะไร
แค่นิดๆหน่อยๆอย่าคิดว่ากูจะกลัวเลยนะ
ยี่มึงตกใจคนแรก
กูเป็นถึงคุณครูอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
ตกใจคนแรกที่มาที่หายเลย
เขีย เมื่อกี้หน้าจอสั่นเลี้ยว
ห้องนี้ไม่มี
ชิบหาย
เฮ้ยหายแกอ๋ออยู่
เจ็ดองศา
เจ็ดองศายังไม่ใช่ยังไม่ใช่
หืมมันเป็นประตูอัดหน้าวะ
วิ่งผี ปิดประตูให้ปิดประตูให้เราพร้อมด้วยดีจังสุภาพ
อันนี้แปดองศาวะ
ไม่ตีไม่ตี
เฮ้ยมันล่ามันล่ามันล่าวิ่งวิ่งวิ่งอยู่โถงกลางเลยวิ่งไปเลย
หลังหลัง
วิ่งยาวๆตามใครไม่รู้ไปแล้วครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ทุกคนจะได้ เขาเรียกว่าออกกำลังกายยามยามค่ำคืนนะครับทุกคน
โอ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
มีคนแตก
ใช่ไหม
เฮ้ย ผีวิ่งเร็วมากเลย
มีไหนวะ
ศพอยู่ไหน
ได้ยินแถวเขาเนี่ย
ใกล้ๆห้องโถงกลางอ่ะแถวๆประตูอ่ะ
แถวประตูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยทำไมผีวิ่งเร็วจังวะ
ตัวเนมออก ออกออกหลังอาคารก่อนตัวเนม
นั่นไงเห็นแล้ววะบุคคล
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผีวิ่งเร็วจังวะ
เชียร์แล้วไง
เฮ้ยผีวิ่งเร็วมากเลยนะเว้ย
ลองถามมันดีกว่า
มาจะเปิดไปตรงนี้อืม
เอาละทุกคนผมจะถามมันนะครับ เอาเหมือนกันเลย How old are you
เอ็มจี
อ้าวพิมพ์ไม่ได้ Fuck Where are you ไม่มีสัญญาณตอบรับ
อ้าวโอเค
เราเสียบุคลากรไปแล้วคนหนึ่งชิบหายแล้ววะเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ห้องกลาง
โอเค
เราเจออะไรบ้างเนี่ยยังไม่เจออะไรเลยใช่ไหม
แสดงว่าทางแสดงว่าทางออกก็จะต้องอยู่ตรงตรงด้านหน้าเราตรงนี้
เดินมั่วแล้วเนี่ย
กำลังเดินตามหลังอยู่
ขอเจอห้องห้องที่ใช่ แต่ยังไม่เจอ
แต่ข้อเสียในการเล่นโทรศัพท์นะเว้ยแม่งมืดมืดตึ๊บเลย
กลัวชิบหาย
เป็นผีมีไฟฉายมองไม่เห็นเลยเลยเว้ย
<laughs> ตอนนี้เกมอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอะ
กูหาทางออกอยู่มันมืดมากเลยเว้ย
เฮ้ยผีหลงทาง ชิบหาย
ไม่มีตู้ให้เราซ่อนได้ไหมไม่เหมือนฟันหมูตรงนี้แหละ
เออเนาะเออเนาะน่าจะมีตู้ไว้ซ่อนเนาะน่าจะสนุกกว่านี้ มีเสียงแบบตุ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 บ
ดึงดึง ดึงดึงตู้สู้กับผี
ตอนผีล่ามีเสียงตุบตุบตุบไหมเสียงหัวใจเต้นอะมีไหม
มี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 
อ้าวงั้นกูไม่มีวะ
มันเป็น เพลงเสียง
เดี๋ยวกูปิดเสียงเอฟเฟกต์
เป็นเพลงเสียงระทึกอะ อะไรวะผีวิ่ง
ถ้าผีอยู่ใกล้เรายิ่งอยู่ใกล้เราไม่ก็อยู่ใกล้ใครนะไฟฉายมันกระพริบถี่นะ
เร็ว กูกูเลยแหละวิ่งมาหากูเลยตอนนั้นน่ะ
ยังไม่เจอ
น่าอยู่ใกล้เกมแหละเพราะตอนนั้นไฟกระพริบแบบปึ๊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 บแล้วก็ กลับมาเป็นปกติแสดงว่ามีคนตุย
ค่า sanity ของพวกมึงอยู่ที่ห้าสิบแล้วด้วย
ยังพอได้อยู่วะ แต่หาห้องที่ใช่ห้องที่ชั่วไม่เจอเลย
เหลือแล้วเราอาจจะไม่ได้รอดจะไปจากที่นี่ก็ได้
หรืออยู่ข้างบนวะลองดูก่อน มันโหดร้ายจริงๆที่นี่ สมคำร่ำลือ
มี ศาสตราจารย์ครับ
กูคือคุณครูอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
โอ้ยกูพูดยศเต็มก็
<laughs>
เมื่อยปากกระดากปากแถม
ศาสตราจารย์ครับ
ครับผม
มีคำถามครับ
ตตจ
ครับ
ทำไมผมตายคนแรก
ตจดต
อะไรครับผมเอาใหม่
มีคำถามครับ
ได้ยินเสียงคนเล่นประตูอยู่แถวๆนี้
ตอบมา
ได้ยินเสียงคนเปิดประตูแบบ
คนเล่นประตู
รับเชิญ
อาจารย์ครับผมถามครับ
เนี่ย ครับผม
ทำไมผมตายคนแรกตลอดเลยครับ
ว่า มันคือ skill ติดตัวของคุณยังไงล่ะ
Passive
ตอนสีบรอบผีชั้นดีเลยผมอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขามีอะไรโจ conjuring คนเรียกผีใช่ไหม อันนี้ต้องเป็นเฮียเนี่ย คิดชื่อดิ คอนจูร่องคอนจู
คอนจูโร
จุด
ตรงนี้มีประตูจำได้ปะวะไม่น่า
เฮ้ยตรงนี้มีเลื่อยว่ะเพิ่งเคยเห็น
มีคราบเลือด แต่ถ้ามันถ้ามันทันในห้องนี้นี่คือเราตายแล้วนะ
บา อยู่เหลือเลย
พวกคุณ
บอกเลย โอ้โห หาห้องไม่เจออะมีแต่แปดเก้าตอนเนี้ย
ไปคนนี้เราเราเราลงไปก่อน
เราลองเปิดไฟทั่วโรงเรียนไหมล่ะไปหาไปหา อ่ะไปวะอ่ะเราลองไปหาคัดเอาท์ แล้วลองเปิดไฟดูถ้ามันปิดไฟเรียนแสดงว่าใช่เลย
มัน spirit box ไหม
มันไม่มีอะไรสักอย่างเลยตอนนี้ งั้นขอตัวออกไปข้างนอกก่อนนะ
อ่ะชิบหายแล้วรอกูเลยสิ
ว่าแต่ทางออกอยู่ตรงไหนบ้างน่าจะตรงนี้แหละแล้วก็เลี้ยวซ้าย
กูก็ไม่รู้ว่ะเฮ้ย แต่ที่รู้อ่ะ
จิมมี่เออเห็นรถเห็นรถเลยเห็นรถนั่นไงรถเรา
นี่แหละ ผีจินเป็นผีที่ หวงค่าไฟ
ของที่ อยู่ใกล้ๆมันมากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกัน
หวงค่าไฟ ผีหวงค่าไฟเหี้ยชอบปิดไฟ
โอ้ยปิดประตูให้เราด้วย
เฮ้ยเจ็ตทอมสันวะจะลองเรียกมันดู สามารถพิมพ์ได้บ้างวะเนี่ย Can you turn on right Can you show us a sign โอ้โหไม่ give us a sign นะ Can you show us a sign
โชว์อัตไซ
เออเชี่ยกูต้องพิมพ์เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราขอขอซ้อมพิมพ์ก่อน Can you show us a sign นี่เหรอ copy ได้โอเค โอเค เดี๋ยวขอไปในบ้านลองไปพิมพ์ไปพี่ฮัท
เอาละเรายังหาห้องที่เรียกว่าเบเกอร์ไม่เจอนะฮะ
มันเหมือนไส้อะไรกูเปล่าวะไอ้พวกผีเหี้ยเลย
จิต
โอ้ยลบสี่อุ้ยใน finally
มึงเป็นตัวล่อเป้าไงเฮ้ย มึงเจอกูแน่
finally วางสมุดลงไปเลย
Can you show us A S I G N นี่แหละ
ปี ปีซิ่ง
ลบหลู่เข้าไป
ปีซิ่ง
ลบหลู่เข้าไป
เปิดกล้อง วี อาร์ เปิดกล้อง วี อาร์ ด่วน
ชิบหายละเกิดอะไรขึ้น
แย่ละ แย่ละ
ใครโดนใครโดน กูวิ่งศาสตราจารย์วิ่งก่อน <laughs> ศาสตราจารย์เป็นคนที่รวดเร็วกว่าใคร
แย่ละ แย่ละ
อะไรวะ
โอ้ยแย่ละ
ศาสตราจารย์
ตามไม่ทัด
คนที่เป็นศาสตราจารย์ต้องมีไหวพริบปฏิภาณที่แน่วแน่ เวลาวิ่งก็จะ <laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าใกล้มากเข้าใกล้มากเข้าใกล้มากแต่อย่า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 
เดี๋ยว จิบหายไอ้เหี้ย
อย่าไม่รู้
กูสวนสวนกระแสทาราครับคือ
โคโนดีโอโรดา
ตามใครตามทัดใช่ไหมไม่เกี่ยวกูนะ
ทำไมมันตามนานอย่างนี้โอเคหายแล้ว
ใช่เหรอวะ
ใช่ เอาอีกแล้ว
แม่
เอาอีกแล้ว
ลายแก
ใครวะ มันตอบกูมันตอบกู behind you กูรู้แล้วไอ้เหี้ยมันบอกกูมึงไล่กูขนาดนี้
ลูก ลูก อี ดี behind you
แม
กูว่า
่
กูเดาว่าจินเว้ย Spirit Box ด้วยวิ่งเร็วด้วย
โคโนดีโอโรดา
ตามใคร
กูอะก่อนที่จะมาเป็นศาสตราจารย์อะไรวะไม่ใช่ดิก่อนที่กูจะเป็นคุณครูอาจารย์อาจารย์ด็อกเตอร์กูเป็นนักวิ่งมาราธอนมาก่อน
ไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้มันวิ่งมันไม่วิ่งเลยนะเว้ย
อย่าหวังว่ามึงจะ อย่าหวังว่ามึงจะ ตามกูทันได้มันตามใครมาตอนเนี้ย ไม่กล้าหันหลังไปดูเลย
โอ้ โอ้ทำไมรอบนี้มึงยื้อนานจังวะโอ้โอเคไปละ
ไม่ใช่กูใช่ไหม อืม
โอเคเราค่อยๆได้หลักฐานทีละอย่างเว้ย
โอเค ไปไปตั้งตัวดีกว่าขอกลับไปข้างล่างก่อน ชิบหายเอ้ย
เอ้ยไอคนนำทางมองไม่เห็นทางเฮ้ยขอไฟจากมึงหน่อย
มึงใครเป็นใครวะเนี่ย
ผีหลงทาง
มึงลงมึงตามหลังใครล่ะ
ตามหลังมึงอะ
เอาละ
โอเคตอนนี้ถึงชั้นหนึ่งจำจำ
ช่วยกูหาทางออกหน่อย
จำทางลงได้ตอนนี้กูจำทางลงได้อยู่
เลยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่ก่อนเดินตรงไปเออเดินตรงไปเลย
วิ่งไป
ไม่ใช่หันหลังโอ้ยหันหลังหันหลัง
กูกำลังใช้สมาธิอยู่โอเค ใช่วะเฮีย
เออเลี้ยวขวาเออเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมยอดเยี่ยม
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแสงใครไม่รู้
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด เอ้ยแต่มันแสงแห่งความหวัง
ไปเลยพวกเรา
เฮ้ย
เลี้ยวออก
เอาก่อนเฮีย
เลี้ยวออก
โอ้ยประตู แม่งโอเคเดี๋ยว
เราได้เราเราได้สปีเหลือแค่ Demon Mare Wendigo เอ้ยเชื่อไหมว่าแม
Freezing ก่อน freezing
Spirit Freezing ใช่ ตอนนี้ครับทุกคนเหลือ Demon Mare Wendigo
Demon Man ดิวิโก้เว้ย
เฮ้ยมีว่าเป็น Wendigo นะเว้ยเพื่อไอ้พวกวิ่งเร็วๆน่ะ Demon Mare หรือ Mare วะ ขาดเลยขาดอะไรวะเราดูก่อนดิถ้าเป็น Mare มันต้องการ Mare ต้องการ Ghost Orb
Demon Demon Wraith
กูไม่รู้ Ghost Orb เลยวะ
Wendigo Wendigo Finger กด orb
หนังสืออยู่กับใครวะถัด
หนังสือวางไว้ที่นู่นแล้ว
มันเขียนไหม
คืออยู่กับว่าเราเอาเอากล้องไปตั้งไว้ตรงนั้นหรือเปล่า
กูตั้งบอกวะคนอย่างกูมันเชี่ยวชาญอยู่แล้วกูต้องตั้งตั้งแน่นอนเลย
ไม่ได้
ลองเปิดแท็บเล็ตดูนั่นแหละ
ผลปรากฏคือตั้งอยู่ที่ไหน
ไปตั้งอะไรตรงโถง
ไอ้เชี่ยว่าอะไรสัตว์ <laughs> กู
อืมอ่าอ่าไปไปดูไปดูผลงาน เอาไป
ผลงานที่ดี
ผลงานที่ดี ไปตั้งตั้งตรงที่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ตรงที่อยากได้เลย
เฮ้ยกูเป็นคุณครูอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะเว้ยที่ตรงนี้อ่ะ กูสัมผัสได้ว่ามีวิญญาณอยู่โอ้โหมี side effect กูด้วยไอ้เหี้ยตอนพูดเยี่ยมจริง
กูกำลังจะหาวเลย
เนี่ย กูตั้งกล้องไว้ตรงนี้อ่ะมันถึงย้ายย้ายที่ไปไงปกติต้องมันต้องเดินแถวนี้พอกูตั้งปุ๊บมันก็จะย้ายไปที่อื่นซึ่งเราก็ไปเจอมัน นั่นแหละตามแผนที่กูตั้งไว้เลย เยี่ยม
ตั้งผิดก็พูดมาเถอะ
ตั้งผิดก็เถอะนะ
ตั้งผิดก็พูดมาเถอะ
เป็นถึงอาจารย์เลยนะเว้ยไป
เอาล่ะเราจะ
ไปหาอะไรวะขาดอะไรวะขาด fingerprint ขาด ไว้ใช่ไหมไว้ the book
ฟิง ฟิงฟิงไว้แล้วก็ออฟ
เออ
อี เอ็มไม่ต้อง
เดี๋ยวกูไปสอบ เสียงยุ่งยิ่งข้างหูกูในเสียงไอ้เฮียเกมเลยใช่ไหมเนี่ย
เสียงอะไรวะเสียงเดินนะ
เสียงเออ <laughs> มึงเป็นวิญญาณแต่มึงก็ยัง ชิบหายละไอ้เหี้ย
ผีไล่ผีไล่ข้างหน้ามึง
เฮ้ย เฮ้ยหลังหลังหลังอย่าอย่าหันหลังไป Don't look behind
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะตามใครตามใครตามใครบอกได้ไหม
ไม่รู้แหละวิ่งขึ้นบันไดแล้วจุกละเง
สามมือนี่
ียดเงียด
กูเป็นถึงคุณครูอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เรื่องแค่นี้ กูคงไม่ตายหรอกนะ ใช่ไหม
เงียดเงียดเงียด
ไอ้เหี้ยเอ้ยอันตรายยิ่งหายเลยรู้สึกว่ามันอยู่ข้างหลังกูบ้างเลย
ใช่มันอยู่หลังมึงมากเลยเว้ยกูวิ่งตามมึงอยู่
อ้าวเราไม่เตะไม่ไม่ได้อยู่ตามหลังตัวโอ้ดีจังเลย
ไอ้ทัดไปอยู่ในห้องเลยไปอยู่ในห้องรอในห้องเลย
โอเคไป standby รอในห้องเนาะหลังจากทันเสร็จเรียบร้อยมึง
เออ
มึงมือ
เนี่ย เนี่ยทำไมพวกมึงวิ่งหนีทันทำไมกูวิ่งหนีไม่ทัน
เชี่ยกูไม่เข้าใจเหมือนกันกูวิ่งไม่ยุดเลยไงกดชิปข้างมาเลย
อะไรวะ
เอาละแก สมุดเขียนไหมไม่โอเคเหลือแค่มึงแล้วเนม
เหลือไอ้ fingerprint ไอ้ใช่ไหมเนี่ยเหลือกูดูกด orb ใช่ไหม
fingerprint เรา fingerprint เราต้องมีคนมาช่วยดูเว้ยเราไม่มีเวลาจะมาดูขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามัน หายากอ่ะ เข้าใจไหมว่าเราเปิดเราเปิดไฟหา
หายครับ มึงอยู่ไหนวะ
เขียนเถอะขอร้องล่ะ please
มึงอยู่ไหน
write write this fucking book Why why you why you shut the light
กู พลัง มองสีม่วงโอ้โห อือหือ
เราขาดไว้ off finger แต่ finger ไม่แปะอะไรเลย
กูยังไม่เห็นอะไรเลยวะ กูยังไม่เห็นอะไรเลยวะ เงียบกริบเลยอะไม่เห็นอะไรเลยอะ ไม่เห็นวะ มาเปิดไฟดิ
ความแน่ใจ เปิดไม่ได้เราหาเอายังหาไม่รอดเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้มันเขียนหนังสือทำไงวะ พิมพ์เหรอ ไอว่า can you show show นะ show us a sign นี่ไงกู เอาแล้ว
ถือป้ายเปล่าถือนี่
ลบหลู่ท้าทาย
ได้ถือที่พูด
มาเตรียมเตรียมตัวออกเลย
ได้ถือที่พูดไหม เนี่ยไม่ได้ถือ
มัน
ขอดูออฟหน่อยขอดูออฟหน่อยเดี๋ยวจัดการเรื่องออฟให้
ฮะ เออว่าไม่ถือที่พูดไอ้เหี้ยเกม ดีมากๆ <laughs> Can you you show
กูระบันทอนกับมึงเหลือเกิน
<laughs> ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
เกิดตรงไหนวะ
อย่าหน้าประตูนะ
มันเกิดตรงไหนวะ
ไม่รู้บอกวิ่งก่อนเลย
อย่าดักหน้าประตูก็พอ
เรื่องนี้นะแม่นยำจริง เรื่องเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณ
ตามใครวะมองไม่เห็นเลยเว้ยผีตัวนี้ น่าจะไอ้ท่านแหละ
คงเป็นแค่ใดที่ไม่ใช่ฉัน
วิ่งวิ่งหลังไอ้เนมันเลยเอ้ย
เห็นไหมมึงเห็นอะไร
ปล่อยชิป อย่าปล่อยชิปปล่อยชิปเท่ากับชิปหาย
<laughs> ไปชื่อชื่อไหนตอนนี้ครัวชิปไปก่อน
โอ้โอ้ไฟไฟกระพริบแบบ
ครัว
<laughs> แบบ
เหี้ยเลี้ยวแบบ
ค่อยๆพัดพัดกระพริบ
เลี้ยวแบบ speed drift <laughs> ซี ซี ดับเบิลยู
ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู
เออ W สามตัวแล้วเหี้ย เอาละ
ซี ดับเบิลยู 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 อื้อ อื้ออื้อโอเคเรียบร้อยรอด
ไอ้เหี้ยพวกมึงรอดกูไม่รอดคืออะไรวะ
อุ้ยแม่งวิ่งผ่านหน้าอีก มีการวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับฐานตัวเองด้วยว่าสุดยอดไปเลย
ลองตอบแม่ไหมกูว่า
มันแข็งแกร่งในที่มืดเลย
ใช่ พนักงานของเราคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ไปเลยพลังแห่งออบ ออบต้องขึ้นนะออบนะ
กูต้องพิมพ์ไว้เนี่ย
อีกเร็ว
ไอสัตว์วิ่งทันไหมเนี่ยกูเนี่ย
เอาอีก
หลังใครวะ
หนังไอ้เนี่ยมึงกูว่า
สัตว์
หันหลังหันหลังไปแป๊บเอาโอเคหลังเนี้ย
<laughs> ศาสตราจารย์จะไม่หยุด เย้ไอสัตว์
เฮ้ยวิ่งอ้อมเอาครับ
<laughs> ไอเหี้ยแม่ง
เราต้องเล่นเราต้องเล่นเหลี่ยมมันเราต้องเล่นเหลี่ยมมันจะวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมเพื่อไปหาถิ่นของเจ้าให้ได้
กูเลยพิมพ์ไอ้ how are you มันเขียนเป็นโฮเลยไอสัตว์ H O
โอ้โอ้ โอ้มูคาเทโนค่ะ
โอ้ปิ๊บมาแล้ว
เลี้ยวแบบ
โอ้ปิ๊บ
เลี้ยวแบบ
โอ้ปิ๊บ
ไปแล้ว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 
มาเบิกเนตร เฮ้ยออฟขึ้นจบแล้วมันจบแล้วสัจจารย์
เยี่ยมมาก ไป
สัจจารย์ทางลงอยู่ไหนโอ้ทางนี้สัจจารย์อยู่นี่
ไหนออฟเป็นไงวะอยากเห็นบ้างอยากเห็นออฟป่ะให้ท่านผู้ชมเห็นด้วย
อ่ะเอาไปส่องเลย แล้วก็ขอให้โชคดี
ไอ้เหี้ย
เนี่ยกูอยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวอยู่เป็นเพื่อนเว้ย
ไอ้สัตว์มึงช่วยอะไรกูได้เนี่ยเหี้ย
โอ้ไม่ใช่ตอนนี้ <chuckles>
กูจะดูออฟ ไอ้มึงอย่าหันดิเหี้ยวิ่ง
ใช่ จะดูออฟใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้
โอเคทุกคนครับคงจะไม่ได้ดูแล้วนะครับผม
อ๋อมันเป็นก้อนขาวๆแบบก้อนโคตรใหญ่เลยเว้ย
เพราะว่า ผมรู้สึกอึดอัดอยู่ที่นี่ครับผมผมอยากออกไปสู่อากาศครับผม
เราขาด โอ ทู มาก เราอยู่อยู่แต่ ซี โอ ทู มันเนิ่นนาน
เรียกได้ว่า อยู่มานานซะจนผีที่เรียกกูเป็นเพื่อนละ
ไหนวะมันตามมาจากไหนละอ่ะไม่ตามแล้วนี่โอเค เปิดประตู
เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้โอ ทู บริสุทธิ์ กับก้อนออฟน้อยๆ
กูไม่เห็นเหี้ยเลยช่างมันเถอะปะ
แต่ออฟมีตอบเลยวะออฟเฉยๆไหม
นะว่า
แม่ เนมมึงตอบแม่ว่ะถูกจริงว่ะ
ออฟ เออแม่นั่นแหละไป ลาก่อน สถานที่แห่งนี้ แล้วก็ยืนไว้อะไรแด่ ผู้ที่จากไปของพวกเรา
กูอยู่หลังมึง
อ้าวไปเลยครับผม
โอเคงั้นครับงั้นก็เป็นแมร์อย่างชัดเจน
มาวะ
กูอยู่หน้ามึง
อะไรแล้วไม่ต้องห่วงหรอกศพกูจะพาศพมึงกลับบ้านเอง
ไหนล่ะร่างไม่เห็นมีเลยมีแต่วิญญาณ
เอาวิญญาณพาวิญญาณกลับบ้าน เอาละ ลาก่อน ตอบหมดทุกคนแล้วใช่ไหม
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแม่
แมร์
บาย
ตอบโพตอบโพ
ทำดีมากทุกคน
เบิก เบิกเนตร
ทุกคนยกเว้นกูแทบไม่ทำเหี้ยเลย
แมร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมได้กี่บาทวะ หมูร้อยหนึ่งไอ้เกมไม่ทำอะไรเกม
โอ้ร้อยหนึ่ง
เกมไม่ทำอะไรเกม
โอ้จีสุดร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเหมือนกันเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนตายยังได้ร้อยหนึ่งเลย คุ้มจริงๆ
คนตายยังได้ร้อยหนึ่งคุ้มจริงๆ